สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูงาน thesis ของของผมเองครับมา คิดว่าผมเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย
อ่านไม่ออก มาได้ยังไง
ขนาดนั้นเหรอ
เงินก็เสีย
มันสวยไหม
งานไม่ผ่านได้ยังไง
สวย ปรับปรุงลายมือด่วน
เรียนเรียนคัดได้คัดไทยไหมป่ะ ทำไมเขียนหนังสือแบบนั้นมานะ
คุณทำหน้าที่อะไรพรุ่งนี้รันสคริปต์นะ
นะ
Check one two hello one two three
โทรหา วงตี
วงอะไรพรุ่งนี้
three
มหาเสน่ห์
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
เป็นไงบ้างวงเนี้ยเล่าสิ
ไม่เคยฟังสักที
ห้า Check one two.
หาใกล้ตัว
เจอกันเจอกันพรุ่งนี้ ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่งานเฉียบเหมือนเดิมครับวันนี้วันที่ห้า
ก็คือ
เอาละครับผมตอนนี้เขากำลังเข้ากำลัง present กันนะครับ
ได้ดึงลักษณะบุคลิกของตัวละครในวรรณกรรมครับมา
เราจะแอบไปดู
แล้วก็มาทางด้านนี้
นี่งานตามลายของ ไอ้กาย เป็นนิทรรศการ สัตว์เลื้อยคลานที่เขาออกแบบเองครับ นี่ของป๊อปปี้ ทำอินโฟกราฟิก ของแกนทำสารคดีศิลปะงานช่างหยวนเนี่ยของเจมเจมเลกเตอร์ไก่ชนครับ ดูใครเป็นนัก
ก็คือหัวข้อชื่อว่าการออกแบบเรขาศิลป์บนบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางปทุมทิพย์ค่ะ งานสวยมากแต่ว่าคนสวยกว่า
เป็นไงจบแล้วเนี่ย
ก็ ก็ดีครับ มีความดี
ดีอย่างเดียวเลยเหรอฮะ มึงจบมาได้ดีใช่ไหม
จบด้วยเอใช่
ใกล้เกินอันนี้ปิ่น สวัสดีจ้ากายที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้ เป็นไงเหนื่อยไหมกับงาน
เก่งกว่ากูไม่มีอีกแล้ว คนเหี้ยอะไร present งานให้เพื่อนทั้งงาน
เห็นพี่เรื่องของเขาให้ผ่า
เออ present ทุกคนสัตว์ละคือถ้าของไม่อยู่นี่แม่งคือแบบ เออกูก็
อ่ะ
กูเข้าใจยังไงกูก็พูดอย่างนั้น
อันนี้เป็นความอัดอั้นตันใจของเขา
อยากให้เหี้ยแค่ใครกูก็ให้งานมันเหี้ยกู
กล้า ยืมไม้นะ
present ให้งานมันเหี้ย
เนี่ยเหนื่อยเปล่าเป็นไงแฟชั่นเมื่อวาน
ไม่เหนื่อยค่ะ อ๋อ เมื่อวานนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
มันเต้นยังไง
ชอบชุดไหนชอบชุดไหนของตัวเอง
ชอบชุดไหนเหรอ
ชอบทุกชุด
ชุดไม่เท่าไหร่แต่ว่าชอบนายแบบทุกคน
โอ้ยคนถ่ายใช่ไหม
อ้าว
คนถ่ายเป็นเป็นเด็กขับรถให้ค่ะ
เป็นไงบ้าง thesis ครับสนุกไหมเหนื่อยไหม
ชิวชิว
ชิวๆ
ย้ำย้ำย้ำว่าไม่ขายอ่ะไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายนะคะไม่ขาย
เอาทำไมอ่ะทำไม ของงานเหรอ
ไม่ ไม่ได้
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
สวัสดีครับ
มาแล้ว
วันนี้ผมมางานเฉียบ บอกเลยทุกงานทุกคนแม่งโคตรเฉียบอ่ะ อ่า ทุกคนทุกงานแม่งคิวเรียบอ่ะ
อ่า
บอกเลย everything ที่นี่อ่ะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
นะครับเรามี The Rapper by เฉียบนะครับเราปั้นแต่งกันมาครับ ลูกศิษย์ผมเอง มาจัดงานวันนี้มันเป็นไงที่เนี่ย
สนุกจนเหนื่อย
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย
ใช่ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย
เป็นไง
แต่เหนื่อยมากกว่า
feedback งานตัวเองเป็นไง
ดีมากก็มีคนเข้ามาถามอยู่ตลอด โดยเฉพาะเด็กๆมาเอาของฟรีสติกเกอร์
คอแห้งไหมจ๊ะ
ใช่
ผู้แบกงานนี้อีกหนึ่งคนเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
แรงงาน มาก
เหนื่อยมาก ทั้งก่อนทั้งก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็มาจัดงานที่นี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่แหละครับคนแบกงานเราอีกคนหนึ่ง
เนี่ยแรงงานนะครับไม่ใช่ต้นทุนที่ค่า จบ
โคตรโคตรเลยอันนี้
ไหมคือกูลืมเอาสายชาร์จมาตอนนี้ก็จะปิดบล็อกตรงนี้นะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โคตรโง่